สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มารีวิวค่ะ เพราะว่าฝนบ่ตกค่ะ ท้องฟ้าโปร่งโล่งค่ะ ท้องฟ้าโปร่งโล่งใส ไม่มีฝน ฝนไม่มีสักหยดหยดสักหยาดสักหยดนี่ มื้ออื่นตลาดนัด
โคกระบือ
โคกระบือดอนทอยนะคะ แต่ทีนี้สาวบ้านดอนบ่ได้ไปหรอกค่ะ คางานบุญค่ะ งานบุญทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติพ่อแม่บิดามารดาค่ะ ไม่ได้ไปค่ะมื้ออื่น แต่ตลาดจะเปิดตั้งแต่ตี 4 นะคะ ดอนทอยนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ ดอนทอยอยู่ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย
จังหวัด
สกลนคร โอ้ย หลานน้อยก็ดี เธออยู่บ้านใด ดอนทอย หมู่หยัง ดอนทอยหมู่หยัง หมู่ใด
หมู่ 2
ดอนทอยหมู่ใด
ดอนทอยหมู่ 2
หมู่ 3
หมู่ 3
ตำบล
สามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ
เออ อากาศอำนวย สกลนคร วันตลาดมีวันไหนแน่
มีวันจันทร์ที่วันเดียว
มีวันจันทร์แค่วันเดียว โอ้
วันจันทร์ วันศุกร์ วันอาทิตย์ไม่มีนะคะ มีวันจันทร์
อ๋อ มีแต่วันจันทร์ ตลาดบ้านดอนทอยมีแต่วันจันทร์นะคะ
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวหนูก็จะไปโรงเรียนแล้ว
อ๋อ จะไปโรงเรียนแล้วน้องแก้ม ควายน้องแก้มมีอยู่บ่นำนี่
เฮ้ย
ไหนควายน้องแก้ม
ข่อยได้ฟังเสียงก่อนเด้อ
ควายน้องแก้มมีบ่
ข่อยไปเบิ่ง
มีบ่ มีบ่
เป็นลูกข่อยแม่ ฉันไล
ควายน้องแก้มมีบ่
อย่าไป อย่าไป อย่าไป
ควายน้องแก้มมีอยู่
ได้ยินเสียงมันคือเสียงอะไร
เดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวมาแล้ว ใกล้ๆ แล้ว เหลือฝูงเดียวค่ะ มื้ออื่นวันจันทร์นะคะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ บ่ได้เจอกันหรอกค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นโจ๊ะโจ๊ะไว้ก่อนค่ะ บ่ได้ไปนะคะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอย
แต่ข่อยไปถ่ายรูปควาย
บ่ได้ไปค่ะ
ดิฉันไปถ่ายรูปควาย
ควาย
ควาย
นักเรียนเนี่ยต้องเรียกว่าควาย
ควาย ฉันจะไปถ่ายรูปควาย ฉันจะไปถ่ายรูปควาย
ไปเบิ่งดูพุ่น ควายพุ่นมีของเจ้าของหรือยัง ไปเบิ่งดู
มี มี
เอานับดูมีกี่ตัว ของเจ้าของมีกี่ตัว
หนึ่ง สอง สาม
ไปดู มีกี่ตัว
สี่ ห้า หก
ของเจ้าของมีกี่ตัว
หกตัวค่ะ
เออ ควายเจ้าของมีแปดตัวบ่แม่นติ
โอ้ หนูเคยนับ
มีแปดตัว ของตัวเองมีแปดตัว
สาม สี่
เอ้า
มีสี่
เป็นหยังคือมืดบาดนี้
หก เจ็ด
ลมพัดหยัง
แม่เห็นว่าข่อยมี
ลมพัดขนาดวีวีพุ้นนี่ค่ะ
มีแปดตัว มีแปดตัว
โอ้ย อย่าติงหลาย กล้องติง
มีแปดตัว
อย่าจับแขนตู้
หนึ่ง สอง
กล้องติง
สาม สี่ ห้า
นะ มืดขนาด
เจ็ด
มันเป็นหยัง
มีแปดตัว 9แล้วครับ 10 8
สั่นสะเทือนเลย
ปิด 11 12 13 14 15 16 17
โอ้ โหเดี๋ยว
ตู้เป็นให้คอยนับ
มาแล้ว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 
นับเล็ก นับเล็กควายเด้อ ค่อยไปเลยเด้อ
ไปนับดูเลยควายมันจักตัว
1 2 3
มันจักตัวควายฮะ
ตอนนี้ค่ะหนูก็จะมาถ่ายควายแต่หนูนะคะก็จะนับควายนะคะ
ควายเข้าคอกเข้าแหลงยามมื้อแลง
นับแล้วนะ
อันนี้มาส่งข่าวนะคะบอกข่าวค่ะ
นับแล้วนะ
ตลาดวันจันทร์จ้าพรุ่งนี้นะคะมื้ออื่นนะคะที่ดอนทอยนะคะวันจันทร์นะคะ
นับแล้วนะ นับแล้วนะ
ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะแต่ทีนี้สาวบ้านดอนไม่ได้ไปแล้วค่ะ
เฟรมคอยนับละเด้อ บ๊ายบายนะ
ติดงานบุญค่ะที่วัดนะคะไม่ได้ไปนะคะ
ตูเปม ตูเปมตูเปม ตูเปม
จ้า
นับละเด้อ
กี่ตัวจ้าของเธอ
นับแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9
ของเธอมีกี่ตัวแล้ว เอาทั้งหมดกี่ตัว ควายมีกี่ตัว
9 ตัวค่ะ
มีกี่ตัวควายทั้งหมด
19ตัว
ทั้งหมดทั้งหมด
19ตัวค่ะ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดนี่เป็น19ตัวหมดค่ะ
ทั้งหมดทุกตัวนะมีกี่ตัว มันเยอะกว่า19เลยนะ
19ตัวเดี๋ยวหนูนับ1 2 3 4 5 6
โอ้มันเยอะกว่า
11 12
เอาถ้านับได้นี่ จะซื้อขนมให้กินนี่ถ้านับได้
1 2 3 4 5 6
อ่ะ
7 8 9 10
เบิ้ลละบ่เบิ้ลละบ่โอ้ลงน้ำลงน้ำละโอ้พี่เดียวพี่เดียวนี่
เบิดแล้วค่ะ
มันกี่ตัวนี่กี่ตัวกี่ตัวเอานับสินับสิเอานับเลย
เดี๋ยวให้มันมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหนูนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9
หนึ่งตัว หนึ่ง สองสามสี่ห้า
6
หกเจ็ด
8
แปด
9 10
เก้า 10 11 12 13 14
11 12 13 14
15
15 16 17 18 19 30 31 32 33
ใส่ควายน้องแก้มนะ ควายน้องแก้มนะอยู่ใส่
9 ก็ควายเข้าปากไปเนี่ย
ใส่ควายเธอน่ะ
ก็นั่นไง
มาพี่มาพี่อย่าไป อย่าไปไกลเด้อ มาพี่มาพี่ มามา มาก่อน น้องแก้ม มาเร็ว มาพี่ก่อน มาพี่ก่อน มาก่อน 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 น้องแก้ม มาเร็ว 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 มันจะไปขึ้นบ้านแล้วพุ่น มา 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 ทั้งหมดกี่ตัว ทั้งเบิดมีจักตัว มีจักตัวทั้งเบิดนั่น
85 86 87 88 100
มีกี่ตัวทั้งหมด
100 ตัวค่ะ
โอ้ย ไม่ถึง 33 ตัว
53 ตัว
แล้วของน้องแก้มล่ะตรงไหน
ก็เขาตากอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเมือเอง เพราะว่า
โอ้ มันจะเมือเองว่าซั่น มันจะเมือเองบ่ของน้องแก้มฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยของน้องแก้มมันจะเมือเองนี่ เขาตากนี่
เห็นไหม มันก็
เขายาวๆ นี่
นะคะ เดี๋ยวเขานะคะ เดี๋ยวอีพวกกาแฟนะคะ ก็ไปไล่ควายมานะคะ
เออ ก็ไปไล่ควายมาว่าซั่น
รีบเมือเร็ว เพราะว่ารีบไปถ่ายควาย
เออ เดี๋ยว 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 ให้มันไปก่อน ให้มันไปก่อน เฮาจะไปลัดหน้ามัน ไปลัดทางหน้ามันเฮา
เพราะว่าเขาตากเนี่ย ควาย
พอดี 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 โอ๊ย อย่ารถจะล้ม รถล้มไม่ได้ พอดี ควายไป พอดี ควายเพิ่นไปแล้วพอ โอ้โห โอ้
ไหล ไหล
โอ้โห ไปละ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ยามมื้อแลงแล้วค่ะ พุ่นละ แดดต้ม แดดร่ม ลมตกแล้วค่ะนี่
ติดตามคลิปต่อไปจ้า
ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ
สวัสดีจ้า
แต่จันทร์นี้ จันทร์มื้ออื่นนี่บ่ได้เจอกันนะคะ พบพ้อกันจันทร์ต่อไปค่ะ จันทร์หน้าค่ะ พรุ่งนี้บ่ได้เจอกันแล้วค่ะ เอาไว้ จะไปถ่ายคลิปอื่นให้เบิ่งนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
ติดตาม
ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ
สวัสดีจ้า
เอาเป็นหยังอะนะ คือลงมาบัดนี้ เอาเป็นหยังคือลงมาบัดนี้
บุไหล
ใส่ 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 โอ้ย มีช็อตต่ออีก มันเมือนำกันพอดี มันเมือนำควายน้องแก้มพุ้นน่ะ มันบ่เมือบ้านเจ้าของพอดี พอดี ไล่ออกมาพุ้น ไปนำควายน้องแก้มเสยพุ้น ว่าจะจบก็ต่ออีกช็อตหนึ่งก่อน ทีนี้ก็ลาจริงๆนะคะ ทีนี้เนี่ย
สวัสดีจ้า
คลิปนี้ก็ขอ
ตัวลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ
สวัสดี
สำบายดี
Thank you.
บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า
Thank you, thank you, thank you.
บ๊ายบาย
Bye bye. Thank you. Thank you.